สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องหำละดาในช่อง kakwaa กล้วยไทยกะว่าเอาป้าน้องจะมาอู้ข่าวเล่าเรื่องสัพเพเหระ <laughs> สัพเพเหระ งานก็ดีทำ <coughs> การก็ดีทำอันนี้นี่ทีวีทีวีมันได้พอเหมือนละ YouTube ก็ดีพอ <laughs> ป้าน้อยลูกเจ้ามาก็ทำการทำงานมาว่างๆก็พอ YouTube เดี๋ยวนี้พอ YouTube อย่างอะดุยมีอันตอนแรกพอ YouTube ลุงพล ผ่านมาพอ YouTube อ่าเรื่องเรื่องบุงลุงพล ผ่านมาเรื่องแตงโม ผ่านมาเรื่องปูแสงเรื่องหมอปลาอู้ยมีแต่เรื่องอะยังบ่ฮู้ปวดหัวขนาดมาเดียวมาพอเรื่องไอไอไอหยังก็ไอไอสางเน่าสางเน่าที่เปิ้นห้องนะ <laughs> เออโอ้ยพอสางเน่าสางเหม็นสางซับปะสางที่เปิ้นอู้ <laughs> เออเด้ยพอแล้วก็หน้าปวดหัวเนาะหน้าดำคำเครียดเฮาก็บ่ใช่ว่าเข้าข้างไผเฮาพอถ้าเฮาพอลักษณะท่าทางแล้วพอตั้งซ้ายพอตั้งขวาโอ้รู้สึกว่ามันอาการเครียดอันละนะอู้มาทั้งน้ำเสียงทั้งหน้าตาอันอย่างนั้นน่ะป้าน้องก็ถ่ายอู้คลิปเดียวเนี่ยเรื่องลุงพล <laughs> เอออู้คลิปเดียวเนี่ยแล้วก็บอกอู้ละเออเฮาเป็นกลางเนาะเฮาไม่ได้เข้าข้างไผแหละเออเฮาก็พอตั้งสางสางเน่าก็อู้เสียงดังฟังชัดปากแข็งเสียงแข็งหน้าตาอย่างไปหมดอินเนอร์มาเต็มไม่เป็นหวาน <laughs> สงสัยจะเครียดนักขนาดใกล้จะถึงวันขึ้นศาลว่ามาพอตั้งลุงพลก็สนุกสนานม่วนงันกันแอวหันแอวนี่อ่าอย่างก็บัดเดียวไปซื้อตีไม่ทำละอ่าม่วนตึง YouTube ตึงเจ้าของตีตึงหมดหมู่ม่วนม่วนงานงานกันเปิ้นม่วนเขาก็ม่วนตุ้ยเนาะเปิ้นม่วนหันเปิ้นม่วนเปิ้นงานเขาก็ม่วนตุ้ยพอ YouTube แต่ละช่องแต่ละช่องแต่ก่อนนี่อันบอกว่าเออเดี๋ยวถ้าว่าเปิ้นเปิดประเทศแล้วก็จะได้ไปกกอกอยากไปแอวกกอกเฮาฮู้จักบ่แหละไอไอไอหยังก็ YouTube YouTube กกอกนะชื่ออะหยังอะหยังฮู้บ่ละเปิดประเทศแล้วก็บ่ได้ไปแหมโมอะหยังก็งานงานบัดแล้วบ่ถึงเวลา <laughs> เปิดเปิดก่อนเฮาเวลาเฮาเดือนสิบสองเปิดมาเปิดก่อนเปิดประเทศก่อนก็บ่ได้ไปแหมโมอ้อว่าฉันจะรอจนถึงพุ่นนะก็เรื่องเอ่อเรื่องรอจนถึง ถ้าพอแหละมีเวลาว่างไปได้ ถึงจะได้ไป แต่ว่าแต่ก่อนเฮาคิดว่าจะไปกกอกบ่เดี๋ยวบ่ได้ไปสักก้าวกกอกเปิดง่ายไปวังเยี่ยม เปิ้นย้ายไปยังเยี่ยมโอ้ยกว่าเขาจะได้ไปนี่อันพญานาคก็ได้ขึ้นเรียบร้อยละหมู่บ้านยูทูบเบอร์ก็ถ้าจะมีเรียบร้อย เออเปิดอ่านว่าจะไปกูก็ได้ไปละแกนเซอร์แกนเซอร์ ไปยังอย่างนะกกอกแบบมีแล้วแบบมีพญานาคก็แบบมีแล้วยูทูบเบอร์ก็มีบางกี่คนมันคงจะเงียบเงียบเงาเงาเขาไม่อยากไปละไม่อยากไปเดี๋ยวไปก็ไปหันหน้าสางเขียวก็ล้มขึ้น <laughs> หันหน้าสางเขียวหันหน้าอะไรอย่างก็ไอไอไอหนูผีหน้าขาว <laughs> เออไม่อยากไปไม่อยากไปเขาไปวังเยี่ยมดีกว่านั่นเนาะแต่ก็รอเวลาไปได้จะได้ไปหมู่เนาะเออมาพอหลังจากนั้นก็มาพอเรื่องแตงโมแตงโมไม่อยากจะ ไม่อยากจะสนใจนักเกินไป เปิดนั้นคนร่ำคนรวยเนาะเปิดระดับสูงสูงอ่าคดีเปิดก็ระดับสูงสูง คนทำคดีก็ระดับสูงสูงคนก่อเหตุก็ระดับสูงสูงโอ้บัดต้องไปละ <laughs> บัดต้องไปอู้ <laughs> เรื่องแตงโมเขาจัดการกันเองเดี๋ยวอู้ผิดอู้ถูกบ่ค่อยจะฟังเท่าไหร่ฟังอยู่หลังจากแตงโมมาเรื่องพวกหลวงปู่แสงมั้งอ่ามาพอเรื่องหลวงปู่แสงมั้งเรื่องอันคนเฒ่าถึงขนาดว่าหลงหลงลืมลืมเนาะเกือบร้อยอายุอ่ะ คนเฒ่าหลงหลงลืมลืมแถมพอเป็นมัมมาพาดแถมกันยังไป <laughs> ยังกันยังว่าไปหนาบโตดเปิ้นอยู่นะหนาบโตดอ่าภาษาเหนือเปิ้นฮ้องว่าหนาบโตดภาษากลางเปิ้นฮ้องว่าอะหยังก็ นาบโตดภาษาภาษากลางว่าเอ่อ อีลืมไปแล้วเหรอนาบโตดภาษาเหนือนี่นะภาษากลางเปิ้นฮ้องหยังวะลืม <laughs> แม้ว่านับโตดสงสัย สงสัยเหมือนกับไอ้สังเนาสงสัยลุงพลนั่นน่ะไปนาบโตดลุงพลนั่นน่ะเปิ้นเนี่ยเนี่ยผู้ไปนาบโตดเปิ้นก่อนแล้วเออจะอ่านนะเออเออเออหมอป้าก็ไปสงสัยสงสัยหลวงปู่แสงป้าโทตะกอนหมอปลานี่เนาะผัวเฮานี่เป็น เอฟ ซี เขานี่น่ะ เอฟ ซี หมอปลา ปูจวนไปกี่ครั้งกี่หนละจวนไปบ้านหมอปลาไปแอวจะไปแอวหาหมอปลาบัดเดียวฮู้จะนี่แล้ว บ่ใครไปแล้วก็ ป้าน้องก็บ่อู้ให้ฟังนะบ่อยากอู้ฟังถ้าอู้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีข้อขัดแย้งนัก <laughs> บ่ต้องฟัง <laughs> เฮาฟังของเฮาก็เดี๋ยวก็พอละเออตะโกนนี่เป็น เอฟ ซี หมอปลาแหละบ่เดี๋ยวเอาละ เฟซบุ๊กกะ YouTube กะออกมาหมด บ่บ่เข้าไปพอละโอ้ยมันมันมัน อ่าที่ว่าหมด อย่างก็หมดความน่าเชื่อถือก็ พานเก่งนั่นแหละ <laughs> ตั้งแต่พานเก่งทายผิดทายถูกเรื่องนั่นก็ทายผิดทายถูกมาเดี๋ยวนี้จะมาจับพระซึกติ๊กติ๊กไอ้พระให้เขาก็ว่าหยังนะไอ้พระที่มันบัดดีบัดดีเนาะเขาก็ว่าหยังอันนี้เป็น <laughs> พอแล้วหลวงปู่แสงแน่อายุเกือบร้อยอยู่ๆไป จับผิดเปิ้นโอ้ยอยู่ใกล้ให้เนาะกอกวัดหัวสัก <laughs> มากอกยัดหัวสักกำหัวหันแล้วจะหัวล้านเหมือนหัวเฮา <laughs> หัวล้านเหมือนกัน <laughs> เอ อ ขอบคุณจะนะขอบคุณจะหลายนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ่อกด subscribe ป้าน้องนะเจ้าป้าน้องมาอู้มือหมอนหูงานมาได้พอกันแต่อีกันนะเจ้าจะไปพอลุงพลเนี่ยทำลานพญานาค <laughs> ไอ้ลุงพลนี่บ่เคยขาดเนอะใจพอลุงพลทำลานพญานาคไอ้พอยูทูบเบอร์คนอื่นคนอื่นล่ะอ่ากดไลค์กดแชร์ให้เขาหมดอ่ะอ่าอันอย่างก็กดไลค์กดอย่างกดไลค์อย่าอย่าอย่าคนห้องกดไลค์ <laughs> กดไลค์กดติดตามอย่างให้เขาเมื่อละเอายูทูบเบอร์นะช่องน้อยช่องใหญ่จัดการเรียบร้อยหมด <laughs> สวัสดีเจ้าแต่อีก่อนนะเจ้าจะไปพอลุงพลก่อนนะเจ้า